โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่สองของเรากันอีกเช่นเคย ซึ่ง part ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเราบอกว่าเราจะมาทำบ้านให้เสร็จไว้ทุกคน <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการสร้างบ้านของเราให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใน part นี้ part เดียวเลยนะ ซึ่งผมจะไม่ตกแต่งบ้านหลังนี้เพิ่มแล้ว เราจะทำใน part นี้ให้มันเสร็จๆ ซึ่งพี่เวฟเนี่ยได้ทำการปูพื้นแล้วก็เอาเตียงจากบนต้นไม้มาใส่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำตกแต่งทีหลังแต่ก่อนอื่นเลย วิธีการสร้างบ้านเนี่ยผมว่าเราจะต้องมาทำหลังคาชั้นชั้นสองกันทุกคน ใช่ชั้นสอง ซึ่ง step การทำชั้นสองเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะทำเป็นแบบว่า เป็นผมอยากจะทำแบบง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวไปเอาของมาข้างในดีกว่าเออรู้สึกว่าไม่อยากใช้ของข้างนอก ไม่ต้องสงสัยพี่เวฟครับ pickaxe พี่หายไปไหนอ๋อผมเอาไปขุดจนพังแล้วทุกคน <laughs> มาสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับโดยการเราจะต้องใช้เอ่อบล็อกต่อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ผมจะทำการใช้ไม้แปรรูป แล้วเราก็จะวางเดี๋ยวเวฟจะต้องวางขอบในการทำบ้านก่อนแล้วเราค่อยเร่งทำชั้นสองแล้วก็ทำหลังคาให้กับทุกชั้นนะครับแล้วก็มันจะออกมาเป็นบ้านแบบว่า มันน่าจะดูดีแหละใช่ ใช่ไหมใช่ <laughs> ใช่ไม่รู้อะแต่แต่มันต้องดูดีแหละอ่ะวิธีการทำซึ่งเราจะปิดหลังคาให้หมดเนาะซึ่งเราก็จะใส่มาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะอ่าเหลือตรงนี้ไว้นะทุกคนแล้วมึงเสียงตัวเหี้ยอะไรมึงร้องทำไมเนี่ยโอ้ โอเคไป งะแล้วเอ้า <laughs> กูจะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ยลำบากเธอเนาะ อ่ะเดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะทำหลังคาอย่างนี้แล้วก็เราจะใช้เป็นบันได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 นี่ อันนี้คราฟมาประมาณสิบสองอันคือแอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะต่อ อืมใช่แล้วเราก็จะตกนี่แหละแล้วเราก็จะใส่เป็นไม้ birch นะครับซึ่งพื้นเดินเนี่ยผมจะจะเป็นไม้ birch เป็นส่วนหลักเนาะแล้วเราก็จะใช้เป็นไอ้นี่ นี่ อันนี้มาใช้แล้วเราก็จะวางอย่างนี้ ได้ปะวะ <laughs> ได้ได้ปะวะเดี๋ยวนะ มันได้ไหมคือถ้าเราจะวาง เอ่อเดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวขอขอคิดแป๊บหนึ่ง เอ่ออันนี้ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไม่สวยอ่ะมันไม่ work อ่ะ เดี๋ยวนะผมจำวิธีสร้างไอ้ข้างอ๋อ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 โอเคโอเคผมจำได้ละ เราจะมาใช้เป็นไม้แบบนี้ทุกคน ใช่ผมจำวิธีการไอเราก็ลืมโถเอ้ย อ่าประมาณนี้แล้วก็เราจะใช้เป็นเอ่ออ่าแบบนี้อืมอันนี้ craft มา craft มาสัก กี่อันวะ อ่ะประมาณสักสิบสองอัน แล้วก็จะมาติดไว้อย่างนี้ เพื่ออะไร ไม่รู้ให้บ้านมันดู มีชีวิตชีวามั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรแต่ว่าเอ่อให้บ้านมันดู ดูดีขึ้นอ่ะให้มันดูแบบว่าไม่ไม่ไม่โล่งโจ้งเกินไป โอเคต่อไปครับเราจะมาทำชั้นสองกันซึ่งชั้นสองพี่เวก็จะทำให้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีระเบียงแล้วกันเนาะไม่มีระเบียงเป็นแบบชั้นสองแบบโง่ๆเลยไม่มีระเบียงไม่มีอะไรเลย อ่ะเราจะต่อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วชั้นสองเนี่ยเราใช้เป็นไม้ birch ทั้งหมดเลยดีไหมเอ้ยไม่ใช่ไม้ birch ดิเขาเรียกว่าอะไรผนังไม้ ใช่เราจะใช้เป็นผนังไม้ปิดตายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องชนกับหลังคาเพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นไม้ปิดตายไว้ก่อนเอ้ วิธีการสร้างเราจะมาอย่างนี้มีน้องว่าพี่เวฟครับสร้างชื่อผมหน่อยครับพี่สร้าง monster ชื่อผมหน่อยคือแบบมีเอา โอ้แตกจนได้ไอ้บ้าเลยอ่ะข้ามไหม โอ้ใช้อุปกรณ์เปลืองเหมือนกันด้วยนะกู อ่าวิธีการครับ มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำชื่อมาหน่อยครับผมขอเป็นตรงนู้นตรงนี้คือ <laughs> มันก็จะมีคนคอมเมนต์มาประมาณนี้เดี๋ยวทุกคนต้องใจเย็นๆนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีงบประมาณในการทำอ่าเดี๋ยวผมจะทำเอ้ยตรงนี้เราไม่ต้องอันนี้ก็ได้มั้ง อ่ะสองจุดนี้ผมจะทุบทิ้งแล้วกันเนาะเราจะใส่เป็นแบบว่าให้เราแบบมองเห็นทะเล แล้วก็ อ่ะข้างๆเออกูแปลงร่างได้นะมากูลืม ไอ้บ้าเอ้ยกูบ้าอยู่ลืมอะไรลืมไปว่าแปลงร่างได้ ขั้นตอนต่อไปครับเราสิมาทำการ ไอ้ ไอ้กั้นด้านข้างนี่เราจะเอาเป็นยังไงดีวะทุกคน เอ่อ งั้นผมว่าผมขอสอยตรงนี้ออกอ่ะสอยตรงนี้ออกแล้วกันเราจะทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใส่เป็นไม้ให้มันดูแบบว่า ยาวๆไปเลยอ่ะแล้วก็สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ slab slab น่าจะต้องใช้โคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวผม craft มาประมาณสัก อ่าประมาณสักเท่านี้แล้วกันอ่า แล้วเราก็จะมาวางแบบนี้ ให้มันดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันดูแบบผมจะไม่ทำหลังคาให้มันเป็นแบบไอ้เนี่ยผมจะทำหลังคาเป็นสองฝั่งอ่ะเออฝั่งใครฝั่งมันอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ ผมก็คิดเหมือนกันว่ามันจะออกมาดีนะทุกคน โอเคเอ้ยออกมาดีเอ้ยดูดีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย ทุบก่อน นี่วิธีการสร้างบ้านของเราเราจะต้องมาอย่างนี้แล้วก็วางวางวางอย่างนี้เออแล้วก็ต้องใช้เป็นบล็อก ปิดข้างบน เออต้องแบบนี้ดิอะโถแต่ตรงนี้เราจะทุบทิ้ง เราไม่เอา <laughs> เราไม่เอาเราใช้เป็นอย่างนี้แทน นี่เห็นไหมมันจะเป็นหลังคาทรงประมาณนี้ทุกคนผมว่ามันก็น่าจะดู work เหมือนกันนะเออหลังคาประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเราขอทุบข้างล่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มแกะด้วยเว้ยคือผมอยากจะทำฟาร์มแกะให้มันแบบแบบ item ตกแต่งบ้านอะไรอย่างงี้ อ่ะเอ้ยมันทำไอ้นี่ได้นี่หว่ากระจก เออถ้าเราทำกระจกใส่เราก็ทำได้ นี่เรียบร้อยแล้วก็เราสิมาทุบตรงนี้ออกนะครับ เอ่ออ้าวมันมันมันปิดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันมันปิดอ่ะเอ่อตรงนี้เหรอตรงนี้อืม ตรงนี้งั้นเราใส่อันนี้ไปแล้วเราปิดด้วยอันนี้มันจะไม่ work อะดิ มันจะดูไม่สวยนะมันจะดูแบบ เละเละเลยนะอันนี้เราก็อ่ะประมาณนี้ก็ได้ ใส่ไปประมาณนี้นะเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาทำชั้นบนด้วยการที่เราจะมาวางไม้โอ๊กปิดข้างบนก่อนอ่ะสิ่งแรกเราต้องวางไม้โอ๊ก ปิดข้างบนแล้วก็กูต้องทุบอันนี้ออกด้วย รู้สึกมันละเกะละกะมากเลยทุกคน อ่ะเราจะวางไม้โอ๊กข้างบนแล้วก็เราจะวางเป็น ไม้โอ๊ก slab ตรงนี้อ่าเดี๋ยวพี่เวฟจะใครมันจะมีใครสร้างตามกูปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าพี่เวฟครับมึงสร้างเร็วไปกูสร้างตามไม่ทันอะไรก็มีนะ นี่วางไป ทุบอ่าแล้วก็ ใส่เป็นชิ้นส่วนหลังคา แบบนี้แล้วเราก็จะทุบ มุมมันออกซึ่งขอแปลงร่างเป็นคนหน่อยได้ไหม รู้สึกมันเตี้ยไปเดี๋ยวเราทุบมุมออกแล้วก็ใส่เป็น slab แทนเนาะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเนินขึ้นเนินขึ้นหน่อย เอ้ยวันนี้ อย่างนี้โอเค เรียบร้อยทุกคน แค่นี้เราก็จะมีบ้าน ซึ่งมันก็อาจจะดูโล่งๆไม่มีมิตินะเพราะฉะนั้นเราจะมา เสริมมิติให้กับหลังคาหน่อยนะเพราะหลังคามันดูหน่อมแนมเหลือเกินเดี๋ยวนะขอคลิกขวาก่อน เราจะมาเสริมให้กับหลังคาโดยการที่เราจะใส่เอเจ้า slab ขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็เราจะใส่ไปประมาณนี้ อ่ะ คือให้บ้านมันดูแบบว่ามีอะไรหน่อยอ่ะไม่ใช่ว่ามันนิ่งอ่ะ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็เราจะทำฝั่งนี้ด้วย ผมต้องการให้บ้านมันมีมิติขึ้น เราไม่ต้องการให้บ้านมันดูแบบว่ามันโล่งไปนะ อ่ะใส่ไปให้มันดูแบบว่าดูสวยขึ้นหน่อย เรียบร้อย บ้านหรือตารางหมากฮอตวะเนี่ย กูว่าเยอะไปเออเดี๋ยวขอแก้หน่อยได้ไหมผมว่ามันเยอะไปป่ะไม่ได้นะผมว่ามันมันดูไม่เป็นมิติมันดูเป็นรกมากกว่าตอนเนี้ยโอ้ยกูจะล่วงทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแปลงร่างคนก่อน ว่ามันเยอะไปใช่ผมว่ามันเยอะไปเดี๋ยวเราต้องแก้หน่อยทุกคน <laughs> มันมีใครที่สร้างตามกูแล้วนั่งแก้มาเอาพี่เวฟกูสาสร้างตามพวกเราจะแก้ทำไม นี่วาง แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อ่ะผมจะขยับมาประมาณสักสองบล็อกพอ อ่ะประมาณนี้ประมาณสองบล็อกแค่นี้ฮะอันนี้มันเยอะไปครับผมใช่รู้สึกว่ามึงเยอะไปอ่ะมึงเยอะไปอ่ะมันดูมันจะดูรกไปเว้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราเอาแค่สองสองก็พอละอันนี้วางวางข้างบนก็วางโอเค แถวนี้อ่ะทุบทิ้งไปเดี๋ยวเราจะวางอีกแถวหนึ่งแทนเออให้มันดูไม่รกเกินไปเนาะเอออันนี้มันรกเกินไปผมว่ามันจะเป็นตารางหมากฮอตมันจะดูไม่ฉวยเลยนะทุกคนนะ นี่วาง วาง แล้วก็ปิดอืม ตรงนี้ เรียบร้อยอ่ะ เป็นบ้านแล้ว เอออย่างนี้เนี่ยสิ <laughs> เอออย่างนี้หน่อยไอ้บ้าเอ้ยสร้างสตุเลศเลยเมื่อกี้ โอเคต่อไปครับผมพี่เวฟจะมาทำการเอ้ยเดี๋ยวหลังคาหลังคาตรงนี้ทำไหม หลังคาตรงนี้เราทำได้นะ ใช่ตรงนี้เราทำได้นะทุกคนแต่ผมไม่อยากจะทำให้มัน ไอ้นี่เท่าไหร่ปะอืม หลังคานี่เหรอถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยมัน มันจะดูดีไหมอะมันผมว่ามันดูไม่ค่อย work อะ คิดผมไหมผมดูว่ามันมันไม่ค่อย work อะเพราะฉะนั้นเราเอาเฉพาะข้างล่างก็พอละข้างบนเดี๋ยวเราใส่ธรรมดาทั่วไปแล้วก็ได้โอ้โหมันดูแบบทุเรศอะเออผมจะทุบทิ้ง เราจะเอาเป็นแค่หลังคาพอประมาณนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งรอบๆบ้านผมคิดว่าบ้านหลังนี้มันจะต้องเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็จะเป็นบ้านหลังสุดท้าย <laughs> เฮ้ยไม่มันจะไม่เป็นบ้านหลังสุดท้าย เราจะสร้างบ้านไปเรื่อยๆโอเค เพราะว่าเรามีนกไม่ใช่เรามีปีก เราสามารถบินทำมาได้ง่ายขึ้นนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็สร้างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องใช้กระจกที่เราไปเอาทรายมาพัดก่อนแล้วเราก็จะมาวางอย่างนี้ใส่แค่สองด้านตรงนี้ก็พอแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยถามว่าที่เหลือเราจะทำเป็นอะไรเราจะใช้เป็น เอ่อก้อนหินกูอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่โต๊ะครับ โต๊ะครับโต๊ะครับอ่ะ เวอร์ชั่นใหม่ผมจำได้ว่ามัน craft ไอ้นี่ได้ปะโซ่ โซ่มัน craft ได้เวอร์ชั่นไหนวะ มัน craft ได้เวอร์ชันไหนอะทุกคน โซ่ ผมจำไม่ได้ว่าโซ่มัน craft ได้เวอร์ชันไหนอะเวอร์ชันถัดไปเหรอหรือว่าเวอร์ชันนี้หรือว่ามันไม่มีหรือว่ากูไปลง mod วะ ไม่ดิหรือว่ากูลง mod วะน่าจะลง mod ปะนี่ผมไม่แน่ใจเออแล้วก็ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำไอ้นี่ก่อน อืม อ่ะประมาณสักเยอะๆเลย เราก็จะมาวางอย่างนี้ ใส่ไปอย่างนี้สองอันพอแล้ว <laughs> พอแล้ว พอแล้วเราจะไม่ใส่เยอะอ่ะนี่ไปอันนี้เราก็ใส่สองอัน สองอัน แล้วก็มันเชื่อมกันไม่ได้เหรอเชื่อมกันไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราปล่อยฮะ เราปล่อยเชื่อมกันไม่ได้ไม่เป็นไรเราใช้เป็นหินก็ได้ เออมันจะได้เป็นโทนข้างล่างอันเดียวกันด้วย เราใช้เป็นหินอย่างนี้ก็ได้ อ่ะวาง เรียบร้อยแล้วตรงนี้เราจะเว้นไว้ทำไมเราจะเว้นไว้ใส่ขนแกะนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไป ไล่ล่าขนแกะเพราะว่าผมต้องการขนแกะแล้วเราก็ต้องไปไล่ล่าไอ้เจ้าแมงมุมด้วยนะเดี๋ยวเราต้องไปเอาขนแกะก่อนอุ้ยแกะแถวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอหน่อย thank you เพื่อน อ่ะขอหน่อย ขอหน่อย มีตัวนี้อ่ะ thank you อุ้ยมันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องการขนแกะเพื่อไปทำแกะสองสีสีเหลืองกับสีแดงนะทุกคน มันจะทำให้บ้านเรามันดูสีสันมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตบแมงมุมตัวนี้ก่อน ขอใหญ่หน่อย ขอใหญ่หน่อยเพื่อน ขอนิดนึง นี่ถ้ากูโดนตบนี่กูไม่ตายเลยวะเนี่ยเลือดสามหลอด เอ๊ะอะไร มาซี่มาซี่ เก็บ เก็บ อ่า อ่า เรียบร้อย คลิก เก็บ โอเค ไป ตอนนี้เราได้ขนแกะมาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมว่าผมต้องหาแมงมุมเพิ่มทุกคน แมงมุมประมาณสามใยไม่น่าพอ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ drop หน่อย ขอเถอะอู้ไม่ drop ด้วย drop หน่อย drop หน่อย drop เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว คนแกะเอ้ยไม่ใช่คนแกะดิใยแมงมุม โอ้โหตกใจนึกว่าจะไม่ได้ drop แล้วกู นึกว่ากูจะ drop เองไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยว่ะไอ้พวก monster แบบ skeleton อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกมันมันไม่ปลอดภัยอย่าพึ่งสีเหล่านี้อืม ต้องใช้กี่อันวะ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามา craft กันก่อนเดี๋ยวา เราต้องทำขนแกะสี สีเหลืองแล้วก็สีแดง สีเหลืองกับสีแดง เพราะว่ามันเป็นสีที่น่าจะตัดกันได้สวยสุดแล้วมั้ง ขนเอ้ยไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ว้าวว้าวเย้กูว่าแล้วมึงต้องยิงกู อุ้ยเจ็บเลยอู้เสียงค้างคาวร้องเลยเมื่อกี้อะจิ๊ด เสียงมันเหมือนไอ้นี่มากเลย <laughs> เสียงเสียงมันเหมือนเอ่อ อะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ นี่ craft มาดิ ได้หกอันหกอัน craft มันผมได้เก้า เก้าอันไม่พอทุกคน มันต้องใช้เยอะเดี๋ยวนะวันนี้วันนี้ โอ้ยิงกูซะเจ็บเลย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย Enderman เราอย่าไปมองหน้าเขา นี่ผมจะมาใส่อย่างนี้ทุกคน โอ้แล้วกูจะวางไงเนี่ยอันนี้ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยมันใส่ได้แค่นี้มันใส่ได้แบบน้อยนิดสนิทใจมากเออมันใส่ได้แบบน้อยมากอ่ะทุบทุบ แล้วก็วางตรงนี้นี่หน้ามันขาดอ่ะมันขาดอ่ะมันมีของขาดอ่ะไม่งั้นเราจะวางสีตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องไปล่า <laughs> ล่าแล้วกูก็ต้อง เอามาเดี๋ยวมึงได้รู้อัศวินเวฟเดี๋ยวนะ เราจะกลายเป็นร่างเป็นอัศวินเวฟแล้วทุกคน ผมต้องการอ่าไม้แล้วก็เหล็ก กูย้ายของเข้าไปในบ้านได้ไหม <laughs> รู้สึกตรงนี้มันไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้เอาปิดประตูก่อน ไม้อ่ะขอดาบหน่อย ดาบเสื้อเกราะ หมวกเอาไว้กัน headshot แล้วก็โล่ โล่ไม้ถ้าจำไม่ผิดครับอย่างนี้ ใช่กูจำผิดอ่ากูจำผิดซะด้วย มีสอนไหม <laughs> เดี๋ยวกู จำวิธีการ craft โล่ไม่ได้ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเว็บ craft โล่เหรอทุกคน craft โล่ โล่ craft จากไหนวะ โล่ โล่มันครับยังไงวะกูลืม โอ้ยบ้าเอ้ยมึงลืมได้ไงเนี่ยอ่ะครับนี่มาหน่อย camping อ่ะ ไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละทุกคน ไอ้โล่มันครับไงปะ ผมลืมจริงจังแล้วเนี่ย เราจะมาใส่ไฟไว้ประมาณ หน้าบ้านนะ <laughs> เป็นหาเลยไม่รู้ ต้องใส่ไฟไว้หน้าบ้านตลอด ไป let's go let's go let's go โอ้ อะไรเรามาพร้อมกับชุดเกราะแล้วลงไปข้างล่างเถอะมึงอะ มาเนี่ยเซ อุ้ย นี่ก็ไม่ไล่เลิกยิงกูอีก ขอหน่อยเพื่อนเราต้องการใยมุม นิดหน่อยขอขอสักสิบอันไหม ขอสิบอันน่าจะพอ น่าจะเพียงพอนะ อู้มีม้าเยอะมากเลยผมอยากจับม้าจังเลยวะ ม้ามันก็เยอะวัวมันก็เยอะนี่กูจะได้ทำฟาร์มไหมเนี่ย part เนี่ย ขอทำหลังคาบ้านให้เสร็จก่อน ผมอยากจะแต่งเติมบ้านให้มันเสร็จๆแล้วไม่ต้องมาทำอีกเว้ยทุกคน เฮ้ยมันมี skeleton กับโอ้โห มันก็เลือกที่เกิดได้เอ้ยเอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีแมงมุมอ๋อตกใจกูว่าแมงมุมหายไปเลยมานี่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 อ่า มานี่มานี่มานี่เออเดินมาเลย ก็ถูกบอกง่ายจริงเลยมานี่ <laughs> เรียบร้อยตาย ขอหน่อยได้ไหมแมงมุมขออีกสักสองสามตัวสี่ห้าตัวหกเจ็ดแปดเก้า อยากจะได้แมงมุมเพิ่มอ่ะผมว่าเราจะต้องหาแมงมุมเพิ่มไม่ได้แล้วโล่มัน craft ยังไงวะอีเหี้ยเว็บมึงลืมได้ยังไงวะเนี่ยพูดถึง craft โล่ โล่เองนะ มันคือการ craft โล่เองนะทุกคน กูลืมได้ไงวะเนี่ย แกะจ๋า ขนแกะไม่น่าจะพอเดี๋ยวเราเอาขนแกะไปด้วยเพิ่มด้วยแล้วกันทุกคน เออแกะเรามีขนแกะน้อยอ่ะเอามานี่ thank you แล้วเราก็ต้องการสีเหลืองด้วย สีเหลืองเราก็มีน้อยเอามา กูไล่ทุบทีละอันเลยอะ ขอหน่อยขอหน่อย แมงมุมมานี่เราเห็นนายอยู่นะเพื่อนขอหน่อยมานี่มานี่มานี่ตายเดี๋ยวหก หกอันแล้วขาดอีกนิดเดียว เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบเดี๋ยวนะตรงนี้มีสีฟ้าสีไม่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินกับสีแดงเหรออุ้ยมีแมงมุมตรงทะเล อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเอาแมงมุมก่อนทุกคนน่าจะ เออว่ะมันมีทะเลทรายใกล้ๆเนี่ยแบบผมไม่ไปทะเลทรายวะ ผมรู้สึกว่าทะเลทรายมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะทุกคน เออเราน่าเราน่าลองไปทะเลทรายนะเพราะว่าทะเลทรายน่าจะ drop เอ พีระมิดใช่ไหมหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะกูไปมาแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่มีอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับอะไรครับอะไรครับ อะไรอะไรครับอะไรครับมึงอย่าเฝ้า อุ้ยเดี๋ยวอย่ามากินใกล้อย่างเงี้ยใจคอไม่ดี ไปแล้วเรียกแล้ว โอ้สว่างจ้ามาก ขอหน่อย ขอหน่อย โอเค thank you มาต่อไปเราก็จะมาวางอย่างนี้ผมว่าเราน่าจะวางได้ อืมอืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ หนึ่งสองสามอุ้ยพอดีเลยเกินวันหนึ่งด้วย โอ้ยโอเค ได้อยู่แล้วก็วางงี้ ไงเห็นไหมแล้วก็สีเหลือง คราฟมาเป็นแบบนี้แล้วก็เอาเป็นพรมอ่า อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงวางไม่ถูกต้องที่สุดเลย เดี๋ยวสิ อ๋อมันมีไอ้นี่นี่ว่ามีใยมุมอ่ามีใยมุมซ้อน อ่าเรียบร้อยเราจะได้บ้านมาทรงนี้เลยทุกคน แล้วซอมบี้สองตัวนี้มายังไงเนี่ย แล้วบรรยากาศจะเช้าแล้วด้วยออกไป เออนี่เราได้บ้านมาประมาณนี้แล้วว่าน่าจะ work ดีมันเป็นสีให้กับบ้านเราได้สวยงามมากแล้วซอมบี้ก็มาเรื่อยๆกูขอเข้าบ้านก่อนได้ไหม ทำไมซอมบี้มาเยอะจังเลย อ่ะเดี๋ยวพี่เวฟจะย้ายไอ้เจ้ากล่องไม่ใช่กล่องที่นอนเอ้ย อ๋อที่นอนมันสามารถย้อมอย่างนี้ได้แล้วเหรอ มันไม่ต้อง craft ตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขอไปเอาสีน้ำเงินก่อนเมื่อกี้เหมือนเราจะเห็นสีน้ำเงินใช่ไหม ผมต้องการเตียงนอนสีน้ำเงินเพราะผมชอบสีน้ำเงินกับสีฟ้ามาก มันเป็นสีที่ดูแล้วสบายตา ขอหน่อยครับอุ้ยจะเออกูว่าแล้วโอ้ทางกลับบ้านกูมันยากลำบากใช่ไหมแปลงร่างไป <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไปเพื่อน เราได้เตียงสีน้ำเงินมาแล้วนะไม่ใช่ <laughs> เราไม่ได้เตียงสีน้ำเงิน ผมว่า mod เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างเป็น monster แล้วมันไม่ตีเรามันจะ work มากเลยนะเว้ย เตียงสีน้ำเงินโอเค สีน้ำเงินสิเออ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ อุ้ยตกใจลืมไปเลยว่าข้างบนยังไม่ได้ใส่อะไรนี่หว่า อันนี้มา เราใส่โต๊ะ craft ไปตรงนี้แล้วก็เราจะทำเป็น ท็อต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 กู craft ไงอันนี้มา ทำเป็นท็อตแล้วก็เราจะทำเป็นอันนี้มันมีมุมไหมไม่มีด้วยขอบคุณครับ แล้วก็เราจะทำเป็นขั้นบันไดประมาณนักอ่ะนี้หน่อย แล้วก็ใส่ตรงเจาะมุมตรงนี้ เออ เรียบร้อยแล้วก็เราสีใส่ไปเป็น กล่องกับเครื่องมือแล้วก็ อืมอะไรที่มันตกแต่งได้ปะ ก็มีกล่องให้มีเครื่องมือให้แล้วกัน แล้วก็มีอาหาร เตาอาหารเผื่อหิวตอนกลางคืน อ่ะฮึบแล้วก็อันนี้นะอันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็อันนี้ก็อ่ะ <laughs> มันไม่เข้ากันเลยในห้องเลย <laughs> กูดูว่ามันไม่เข้ากันเลยในห้องเลยเลย นี่ครับมาแล้วก็อันนี้ที่เราต้องการครับตะเกียง พี่เอฟจะวางไว้บนนี้ ฮะ เพิ่มความสว่างให้กับห้องเราโอเคเรียบร้อย น่าจะสวยงามแล้วทุกคนตรงนี้เราปิดไว้ก่อนผมผมอยากจะได้หมาสักตัวเออผมอยากจะให้ตรงเนี้ยมันเป็นแบบ ที่เอาไว้แบบหมาเราอะให้มันมานั่งอยู่ตรงเนี้ยเออผมอยากได้หมาที่แบบมันมานั่งอยู่ตรงเนี้ย เราจะทำยังไงดีวะที่เราจะเอาหมามา ต่อไปเดี๋ยวเราสิมาทำการครับ หีบของบ้านนะทุกคน หีบของบ้านเนี่ยผมจะคราฟค่อนข้างที่เยอะหน่อย เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะใช้ของเอ้ยนี่ไง อ๋อโซ่มันต้องใช้นี่นี่หว่า อ๋อต้องใช้เศษเหรอ เศษด้วย โอเค work ใช้เศษด้วยครับอ่ะเดี๋ยวกูคราฟนี่ก่อน เอาไว้ประมาณสักเอ่อ เอาไว้ตรงนี้ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไว้ตรงนี้แหละหน้าบ้านหน้าบ้าน เอ่อเอาไว้แบบทิ้งขยะได้ไหมทิ้งนี้ได้ไหม ทิ้งสีไม่ได้เหรออู้อะไรวะทิ้งสีไม่ได้ อ่าเรา craft ก่อน หีบนิดเล็กน้อยอ่าห้องที่เราจะเอาไว้เก็บหีบก็เอาไว้ตรงโถงทางเดินตรงนี้ก็ work นะแต่ว่าผมจะเอาไว้ อืมตรงนี้ผมอยากได้เป็นโซน โซนแบบว่า โซนแบบเตาหลอมอ่ะงั้นเราก็ต้องเอาหีบไว้ประมาณช่องตรงนี้อ่ะ เออเราต้องเอาหีบไว้ประมาณช่องประมาณนี้แหละ หีบที่เราจะอันนี้มันเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ทุกคน งั้นผมจะใช้เป็นวิธีนี้แล้วกัน วิธี <laughs> วิธีที่เราจะต้องเจาะฝ้าเพดานขึ้นไปนะ แล้วก็เราจะใส่เป็น slab เข้าไปแทนอ่าอันนี้อันนี้ใส่เข้าไป เอออย่างน้อยให้เราเปิดข้างบนได้ก็ work แล้ว แล้วก็เราต้องใช้เป็น ถังมันต้องการถังมันจะได้สวย ถัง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  ครับเป็น slab เอ้ยเดี๋ยวโล่โล่โล่ อ๋อ กูจำได้แล้ว ก็ถูกก็มาทำให้งงตั้งนานว่ามัน craft ยังไง โถูเอ้ย อ้าวจะใส่ถังประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เก็บของได้เหมือนกันสองที่ส่วนฝั่งนี้เราจะใส่เป็นอืม ฝั่งนี้เหรอเราจะใส่เป็น เตาหลอมน้อยเหรอไม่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  work ไม่ work เอ้เครื่องทอผ้าแล้วกันนะ ก็ไม่ใช่ <laughs> เออเอาไว้แบบทำสี <laughs> โง่ๆอ่ะที่เหลือเราก็เก็บของไว้ครับอะไรที่เราคิดว่ามัน รกตัวเราก็ใส่เข้าไปเอานี่มา นี่เราต้องใช้โอเคแล้วเราก็จะไปเคลียร์ของตรงนี้เพื่อเอาไปไว้ในบ้านแล้วของกูว่าเต็มตัว thank you มาก เอ่อสิ่งที่กูอยากจะทำต่อไปไม่ใช่อันนี้หรอกเดี๋ยวนะขอเอา craft ของนี่หน่อย อันนี้ไข่ไก่เดี๋ยวนะ ไข่ไก่ปลาทิ้งได้ไหม อ่าไม่ drop ด้วยดวงดีเหลือเกิน เราต้องทำเป็นไอ้นี่ไว้ทุกคน เอานี่มา <laughs> มันรกมากเลยนะ เออเอาอ่ะ อ่ะอย่างนี้ได้ไหม ผมรู้สึกว่ามันรกอ่ะ อ่าแล้วก็ใส่ แล้วมันจะ drop ออกยังไงอ่ะคือเราต้องมาคลิกขวาเอาเหรอ ใช่ไหม ผมว่าเอาเป็นใส่ที่ทำปุ๋ยอ่ะอันนี้น่าจะต้องมาคลิกขวาเอาอ่ะทุกคน ใช่ปะเนี่ยเร็วสี่รีบเต็ม อ่าต้องคลิกขวาเอาแล้วกันอ่าโอเคใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ รู้สึกว่ามันรกตัวอันไหนที่มันไม่จำเป็นผมจะเอาไว้เป็นถังขยะหน้าบ้านแล้วกัน อะไรที่มันยังไม่จำเป็นเราจะเอาเป็นถังขยะหน้าบ้าน ไอเทมอะไรที่กูไม่ได้ใช้อันนี้เอาไปเก็บไว้ทำไมทิ้งไปสิ กองไฟฝากด้วย ทิ้งไป thank you โอ้ไม่เผาอะไรเลย <laughs> มึงดีมากเลยกองไฟโอเคแล้วก็ใช้เป็น pickaxe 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 เราไว้ใส่ pickaxe เดี๋ยว pickaxe กูทิ้งไปแล้วเหรอ pickaxe เอ้า Pickaxe เอา pickaxe ใคร เอาเอาเดี๋ยวไปคลิกขวามาทำไมล่ะโอ้ pickaxe โอเค craft ใหม่ก็ได้ไหมอันนี้เราทิ้งไปแล้วใช่ไหมเป็น pickaxe โง่ๆเอาแล้ว pickaxe เหล็กเราไปอ๋อ pickaxe เหล็กกูไปพังแล้วเนอะกูลืม นี่ครับเอามา เราจะมาทำไว้ตรงนี้ทุกคน มันจะต้องเป็นห้องที่สำหรับเอาไว้นี่ เอ้ยแล้วก็ผมอยากจะให้เตาอาหารว่ะ เตาอาหารต้องใช้อันนี้ เตาอาหาร craft เตาขึ้นมา เตาลมควันอ่า น่าจะ work อ่าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หีบไว้ให้เขาด้วยครับ หีบอืม ควรไว้ตรงไหนอะ <laughs> ควรเอาไว้ตรงนี้อะผมว่ามันควรเอาไว้ตรงเนี้ย เออน่าจะเอาไว้ตรงเนี้ยสวยสุดละ อ่ะมานี่ อ่ะเปิดได้ปกติโอเค แล้วก็ไม้อ่ะมาแปรรูปหน่อยแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่อ่ะ แล้วก็อันนี้สี่อัน สี่อันโอเค โอ้เรียบร้อยกันนี่บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน บ้านเรามันก็เรียบร้อยแล้วมันก็จะเหลือเฉพาะแค่ไอ้ตรงนี้แหละที่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาเลี้ยงตัวอะไร เดี๋ยวเราก็หาสิ่งอะไรต่างๆมาเลี้ยงมันแล้วกันเนาะตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีของที่เอาไว้เลี้ยงส่วนตรงนี้เราก็เอาเป็นที่ทิ้งขยะไปแล้วกัน เออเอาไว้แบบ มีขยะอะไรก็มาทิ้งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำท่อส่งต่อมาตรงนี้มีหีบตรงนี้อยู่เออให้แบบว่ามันไอ้นี่เสร็จก็ลงตรงนี้เลยอ่าน่าจะ work น่าจะ work เรียบร้อยครับบ้านเราก็เสร็จที่เรียบร้อยก็จะมีตรงนี้ ออกมาเป็นที่นั่งเล่นเเราทำเป็นที่นั่งเล่นไหม เอ้ยก็ดีนะทำเป็นที่นั่งเล่นอ่ะ เออแบบว่าเข้าได้ว่าตรงนี้เอ้ย work ว่ะ โอ้เวฟโคตรสร้างสรรค์เลยว่ะโอ้โห ทำบ้านออกมาจากบ้านหลังกว้างๆแคบซะงั้น <laughs> จากบ้านหลังเบ้อเร่อกูสร้างเสร็จปุ๊บแคบทันทีโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผม part นี้เราไม่ได้ทำหาอะไรเลยนอกจากบ้านหลังเดียว part หน้าเนี่ยผมว่าผมจะต้องมาทำแหล่งอาหารแล้วแหละเพราะตอนนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่เวฟครับทำไมขนมปังพี่เพิ่มมาได้ยังไงคือเอาไปเอามาหมดหมู่บ้านแล้วทุกคนใช่อืมคือพี่เวฟไปเอาขนมปังมาปล้นมาจะหมดหมู่บ้านแล้วเหลืออยู่นิดเดียวอืมเนี่ยเห็นไหมหมู่บ้านตรงเนี้ยที่เราเจอ part แรกใช่ไหมเออเราไปเอามาละแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มอ้อยเอาไว้ด้วยนะ ใช่เดี๋ยวผมขอนั่งทำฟาร์มอ้อยเอาเดี๋ยวเราปลูกริมน้ำนี่แหละเออเอาไว้รอแบบว่า เราจะไม่มีฟาร์มไงเราจะทำเป็นแบบว่าปลูกอ้อยไว้รอก่อนเออเดี๋ยวเราจะปลูกให้เต็มแถบตรงนี้แหละ <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนกว่าคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ก็ สวัสดีครับ อ่ะกูว่างกัน มันต้องการอ้อยอ่ะในอนาคตนี่เราต้องการอ้อยจำนวนมหาศาลข้าวก็ต้องการนะเพราะว่าเราต้องเลี้ยงวัวด้วยอืมต้องการหนังของมันต้อง enchant